หลังจากฉีดแล้วเป็นไงบ้าง
เนี่ยดูเนี่ยยอดมันจะแตกขึ้นมายาวยืดเลยแล้ว
ปกติมันขึ้นอย่างนี้ไหมเท่าไหร่
ไม่ไม่เคยอะพอฉีดเข้าไปมันแตกยอดดีแล้วก็ออกดอกดีถึงยอดเลย
นี่ไปฉีดได้ตั้งแต่ระยะแรกเลยป่ะ ห่างกันประมาณ
เจ็ดถึงสิบวัน
ฉีดทีไง
ค่ะปกติจะใช้ยาหลายตัวแต่มันลดไปเยอะเลยเบาลงเหลืออยู่สองตัว
ใช้กี่ตัวนะครับ
โอ้เป็นกระถางกระถางเลยค่ะแต่ก็ฉีดมาไม่เคยเจอยิกเลยเนี่ย
อืมปกติเมื่อก่อนมันเป็นป่ะ
เป็น
ใบมันยิก
ยิกแล้วมันมันไม่แตกยอดไอ้นี่มันแตกดีนี่
แต่ฉีดฉีด อ๋อนี่ดอกมันถึงยอดเลย
อืมตอนแรกมันจะนี่แค่เนี้ยตันอยู่แค่เนี้ย พอฉีด
ตันนี่คือมันสั้นใช่ไหมพอฉีด
มันไม่เคยแตกพอฉีดแล้วมันจะแตกขึ้นมาเนี่ยมันจะชูยอดขึ้นมาเยอะเลยดูเม็ด
อืม เป็นไงทุกเม็ดเลย
<laughs> ใจน้ำหนักดีขึ้น
ได้น้ำหนักด้วย
ที่มันฉีดยาแล้วมันจะยืดออกมาเนี่ย
อืม นี่ไง
ปกติมันจะอยู่แค่นี้เนี่ยตอนแรกนะ มันไม่ค่อยแตก
อ๋อ อันนี้มันยืดมา
เยอะ
โอ้โหมันยืดออกมาเยอะเลยเนี่ย เป็นฟุตเลยเนี่ยนะถ้าเกิดมันยืดแล้วมันดียังไงครับ
เราก็จะได้เก็บ ไปเรื่อยเองออกเม็ดเรื่อยไปเราก็ได้เก็บไปอีก
เหรอ ตั้งแต่ทำมามันเคยเป็นอย่างนี้ไหมพี่
มันไม่ถึงอย่างเงี้ยเนี่ยตอนแรกมันเป็นเม็ดเหลือง ตูดมันจะเหลืองๆพอฉีดมันหายไปเลยอ่ะ
เม็ดเหลือง อ่าฮะ โหเราจะเก็บไงหมดเนี่ย
ของเขาไม่เคยดกอย่างเงี้ยเขาบอกมัน
อืม อืม
มันเขาเป็นโรคตัวนี้ไม่เป็น
อันนี้เป็นไหม
ไม่เป็นนะ
นี่ก็ดูหลายๆต้นแล้วมันก็ไม่เป็นเนี่ยเนาะ
ไม่เป็น
มันล้นตะข่ายอย่างที่พี่บอก
กิ่ง กิ่งมันฉีกหมดแล้วนะความดกมันนะ
นะ อ๋อดกจนต้นหักไปเลย เล่นกิ่งฉีกเลย <laughs> วิธีการดูพริกก็คือต้องนั่งยองๆดูอย่างนี้นะครับเพราะว่ามันจะได้เห็น โอ้โห
เม็ดมันจะอยู่ข้างล่าง
โอ้มันอยู่ข้างล่างหมดเลยมันได้เห็นผล
ก็ไม่เชื่ออย่างว่า <laughs> ก็ลองสิ
เชื่อไหมตอนแรกตอนแรกไม่เชื่อใช่ไหมครับ
แตกยอดขึ้นมาให้เห็นทันตาเนี่ย ลดต้นทุนไปเยอะเลย
เนาะ
จากเคยใช้ยาเป็นเข็งๆเลยใช้แค่สองขวดฆ่าแมลงก็ตัวนี้
ฉีดต้องมีดอกนี้ก็ฉีดได้ใช่ไหม
ครับได้ตลอด
ดอกไม่ร่วงนะ
ขนาดเรา ขึงไว้แค่นี้ไม่พอเลยต้องเริ่มใหม่กันเนี่ย
ต้องขึงเชือกขึ้นอีกไง
ไว้สองวัน
อ๋อนี่ไง
ก็ต้องเริ่มอีกขั้นนี้อีก
ปกติแค่เชือกเชือกสองชั้นอย่างนี้ แล้วแต่พอหลังจากใช้โสมแดงไปแล้วต้องสามแล้วใช่ไหมพี่ตอนนี้ยาคั่วเหนียวก็ไม่ได้ใช้
ไม่ใช่สองตัวนี่ฆ่าแมลงก็ตัวนี้
เหรอ อ๋อใช้ยาฆ่าแมลงกับเหลือยาฆ่าแมลงกับโสมแดง
ครับ
แบบสบาย